ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จากบทบาทเรารับบทเป็นใครเอ่ย
ครับผมจิณณ์ จิณณะนะครับ ผมรับบทเป็นไข่นุ้ยในภาพยนตร์เรื่องรักได้แรงอกครับ
ครับเป็นยังไงครับ การได้พูดภาษาใต้แล้วก็การรำโนราเล่าให้เราฟังนิดนึง
ยากมากครับ ยากมากครับ ก็รู้สึกว่าต้องขอบคุณครับไผ่ร้อยกอโปรดักชั่นและขอบคุณพี่ชัยแฮก M39 ช่อง 7 ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านเลยครับที่เหมือนแบบว่าให้โอกาสครับ เพราะว่าสิ่ง การแสดงหลาย ๆ อย่างที่เข้ามาที่เราต้องแสดงไม่ว่าจะเป็นพูดภาษาใต้ การรำโนราสลับร่างมันค่อนข้างที่จะไกลตัวเรามาก ผมไม่คิดไม่ฝันเลยว่าผมจะได้มาเล่นบทแบบนี้ ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ครับ รู้สึกว่าถามพี่ถามว่าอะไรยาก ยากทุกอย่างเลยครับ ยากตั้งแต่ภาษาใต้ ก็รำโนราสลับร่างทุกอย่างยากหมดครับ ทุกอย่างเลยเราก็ต้องแบ่ง part ครับแบ่ง part ด้วยการที่ว่าผมก็ไปเรียนเรื่องบทก่อนส่วนตัวก่อนโดยที่เป็นภาษากลางครับพอเรียนเสร็จแล้วผมก็ค่อยมาเรียนภาษาใต้อีกทีพอเรียนภาษาใต้นี่คือผมเป็นคำๆเลยนะผมแบบผมเป็น feel เหมือนแบบ เหมือนเราจะพูดภาษาอังกฤษอะพี่เหมือนต้องคำนี้ต้องเปลี่ยนคำสำเนียง แล้วก็อัดเสียงบ่อยๆฟังบ่อยๆพยายามดูภาพยนตร์ใต้ แล้วก็ฟังใน YouTube ว่าภาษาใต้เขาสำเนียงประมาณไหน แต่ต้องเป็นภาษาใต้ที่นครด้วยนะครับ เพราะว่าแต่ละจังหวัดอะสำเนียงก็จะไม่เหมือนกันด้วย ส่วนรำโนราเนี่ยก็คือ ยากมาก <laughs> ยากมาก เพราะว่าเราด้วยความที่เราฟิตเนสแล้วเราไม่ค่อยยืดหยุ่นตัวครับพี่ ผมก็ ปวดตัวมากเพราะว่าเหมือนเราซ้อมกันตั้งแต่แบบ8 โมงจนถึง6 โมงเย็นอย่างเงี้ยมันก็ หนักหน่วงมาก แต่ก็เต็มที่ครับเต็มที่ที่สุดแล้วส่วนสลับร่างกับน้องน้องน้ำหวานน้องเปาอะครับ ก็เราก็จะมีเวิร์กช็อปกัน พอมีเวิร์กช็อปเนี่ยเราก็ได้คุยเรื่องบทกัน พอเรา แต่ละซีนพอเราเข้าหากันเนี่ยเข้ากันในซีนเนี่ยเราก็จะมาเหมือนแบบ มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะความเป็นผู้หญิงมันจะมี feeling ของมันนะพี่ <laughs> พอเราเห็นเนี่ยเราก็จะถามว่าน้องน้องรู้สึกยังไงทำไมถึงมันออกมาเป็นแบบนั้นท่าทางท่าทีการเดินการ movement ทุกอย่าง มันก็ก๊อปจากความเป็นที่เขาเล่นเป็นน้ำหวานเนี่ยออกมาเราก็เล่นสลับกันมันผมเป็นฉบับไข่นุ้ยผมก็เล่นให้น้องดูอย่างเงี้ยครับก็ทำมีการเวิร์กช็อปครับยากมากพี่ยากจริง
แต่เห็นทางผู้กำกับพี่ชายแฮกเขาชื่นชมเราเขาเหมือนว่าเราองค์ลงเลยเหมือนว่าเราแบบตอนที่เรารำโนราเขาทึ่งในความสามารถของเรา
ๆครับ ใช่ผม ก็ต้องขอบคุณครับ ผมก็งงๆเหมือนกันพี่งงเหมือนกันว่าคือด้วยระยะเวลาพวกพี่ๆเขาว่าเข้าใจครับ อย่างผู้กำกับภาพพี่บอยอะพี่บอยเขาก็บอกว่า ด้วยความที่เขาเห็นเราซ้อมเราเรียนอย่างเงี้ยพี่เขาก็คงจะแบบ โอเค จิณณ์ เอาอย่างงี้นะ จิณณ์ไม่ต้องซีเรียสนะเดี๋ยวพี่หาคนที่แบบเก่งๆเลยแต่พี่ insert คือพยายามทำเราให้เราไม่เครียดเนี่ยแต่ในใจเราก็แบบ โหภาพยนตร์ หนึ่งเรื่องเต็มๆในชีวิตอะเราก็อยากจะแบบเต็มที่ให้สุดใช่ไหมพี่ เราก็พยายามเต็มที่ในเวลาที่เราทำได้ครับ แล้วพอไปถึงว่าวันถ่ายจริงอะมันก็ได้ผมก็ดีใจมากดีใจมากพี่บอยเขาบอกว่าไม่ต้อง insert ใครเลยใช้มือใครเลยใช้ของเราเลยได้เลย ผมก็รู้สึกดีใจครับพี่ดีใจไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะสามารถทำได้ครับพี่ด้วยระยะเวลาเท่านั้นครับ
ครับส่วนในกองคือครูขวัญเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเขาจะพยายามพูดภาษาใต้กับเราโดยที่ไม่พูดภาษากลาง
จริง จริงครับจริงแล้วคือหนึ่งภาษาใต้ด้วยแล้วก็ตอนสลับร่างเป็นผู้หญิงผมก็ค่อนข้างที่จะติด <laughs> จริตผู้หญิงด้วย แล้วก็เหมือนเพราะว่าเวลาเราเข้าในซีนอะผมอยากให้มันแบบสมบูรณ์แบบมากที่สุดทั้งที่มันอาจจะไม่เต็ม100%แต่อย่างน้อยก็ไม่ให้ตกหล่นมากที่สุดเพราะเราจังหวะกินข้าวจังหวะเข้าน้ำเราก็ ต้องเป็นตัวละครนั้นไปด้วยครับพอเข้าซีนมันจะได้แบบ เต็มรูปแบบของเขาอย่างเงี้ยให้เขาก็ทุกอย่างก็ต้องอยู่ที่พี่ชายแฮกว่า ผ่านไม่ผ่านอย่างเงี้ยครับ
ครับแล้วทำงานกับผู้กำกับชายแฮกเป็นยังไงบ้างครับ
ผมน่ารักเขาน่ารักครับเวลาเขาเห็นเราเต็มที่มากๆอย่างเงี้ยเขาจะไปแอบร้องไห้เลยนะคือเขา sensitive มากเขารู้เลยว่าตั้งใจไม่ตั้งใจอะไรเงี้ยเขาน่ารักมากแล้วเขาจะพูดแบบตรงมากแบบบอกเราสอนเราให้คำแนะนำเราทุกอย่างคือ happy มากครับเพราะว่า ต้องบอกก่อนว่าผมมาเป็นคนกรุงเทพแล้วผมไปทำถ่ายละครถ่ายภาพยนตร์เรื่องนี้ครับคือทุกคนเป็นคนใต้หมดทุกคนก็ต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วก็ช่วยให้คำแนะนำเรื่องภาษาใต้ด้วยซ้ำทุกคนเหมือนแบบไปในทิศทางเดียวกันอ่ะผมก็ happy มากๆครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
เล่าถึงสถานที่ที่ถ่ายทำนิดนึงเป็นยังไงบรรยากาศภาคใต้เราชื่นชอบไหมทะเลน้ำใส
คือชื่นชอบครับคือผมมาเป็น ก็คือสายมูอะไรอย่างเงี้ยคือทางภาคใต้อย่างเงี้ยผมก็วัดไอ้ไข่วัดยางใหญ่เนี่ยตาพานบุญผมก็มีกราบไหว้ปกติอยู่แล้วครับแต่ส่วนขนอมเนี่ยผมเพิ่งเคยไปพี่เพิ่งเคยไปในเรื่องนี้เลยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมีหาดลับที่แบบสวยขนาดนี้เลยเหรอผมรู้สึกว่าโหประเทศไทยเราก็มีสิ่งสวยงามอีกเยอะมากมายที่เรายังแบบไม่ได้ไปอย่างเงี้ยก็สวยมากๆครับก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้ไปหาดขนอมครับ
ครับเล่าบรรยากาศงานเปิดตัววันที่ 13 ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ
สิบ ตื่นเต้นสำหรับตัวผมผมตื่นเต้นมากครับเพราะว่า เหมือนเอาจริงๆอ่ะทุกคนบอกว่าเดี๋ยวมีดูภาพยนตร์อ่ะผมก็แบบว่าเฮ้ยไม่ดูได้เปล่าอะไรเงี้ยผมก็อยากจะแอบมาดูเองอะไรเงี้ยเสียตังค์มาดูเองอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบ พี่ชายให้พี่หญิงอรยาพี่นก M39 เขาบอกเฮ้ยมาดูด้วยกันไม่เป็นไรนะมาดูด้วยกันก็รู้สึกว่าทุกคนดู happy กันดู happy มากขำอะไรเงี้ยผมก็ดีใจครับดีใจแทนพี่ชายแฮกที่เขาแบบว่า ที่เขาแบบตั้งใจเนาะทางเรื่องภาพยนตร์เนี่ยเขาก็ตั้งใจมากก็ดีใจแทนเขาครับก็ ดีครับดีดีมากพี่ดีดีมากๆ
มีคำใต้คำไหนที่เราเรียกได้ว่าแบบยากซะจนเราต้อง ย้ำแล้วย้ำอีก
โหจริงๆจริงๆแล้วภาษาใต้ถามว่ายาก ตรงไหนใช่ไหมพี่คือยากทุกคำพี่คือคำอ่ะเขาจะเปลี่ยน คำเปลี่ยนคำไม่พอสำเนียงแล้วซึ่งสำเนียงเนี่ยคืออย่างเปลี่ยนคำเนี้ยผมยังพอจะแบบ memory ได้ใช่ไหมพี่แล้วก็แบบใช้ความจำแล้วก็พูดไป แต่สำเนียงอะหาซื้อยากมากเราคือต้องคลุกคลีกับคนใต้เยอะๆเลยแล้วสำเนียงก็จะออกมาเองและสำเนียงนั้นอะต้องคลุกคลีกับ คนนครที่พี่ชัยแฮกที่ต้องการให้สำเนียงเป็นคนนครด้วยมันยากไปอีกก็ก่อนที่จะถ่ายแล้วมีการเวิร์กช็อปกัน แล้วพอจะเข้าซีนเงี้ยเราก็มีการพูดกรอกหูกันอะไรเงี้ยมันได้เป็นแบบ memory ก่อนที่จะเข้าซีนเราพูดเงี้ยพี่ถามว่ายากทุกคำอะพี่ มันจะมีสำเนียงอะพี่ผมก็พูดไม่ถูก
คราวนี้ก็คือพูดเชิญชวนให้มาชมภาพยนตร์
ครับผมก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับ อยากให้ทุกคนชมเรื่อง รักได้แรงอกนะครับ เป็นภาพยนตร์ก็อันนี้เป็นภาพยนตร์เต็มตัวของจิณณ์นะครับ ทุกคนจะได้อะไรจากเรื่องนี้เยอะมาก เพียงแค่ ไม่กี่ร้อยบาทนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนมาดูนะผมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ แต่ว่าคุณจะได้ ประโยชน์ได้สิ่งสวยงาม ได้ประเพณีของทางภาคใต้วัฒนธรรมทุกอย่างคุณจะได้เห็นถึง character ถึงนิสัยคนใต้ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวสวยงามทุกอย่างคุณจะได้หมด รวมไปถึงเนื้อหาของภาพยนตร์ด้วยเป็นเรื่องของความรักของคนสองคนที่ตอนแรกไม่เข้าใจกัน และจะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นโดยการแบบสลับร่างกัน มันเลยเกิดขึ้นคำว่ารักได้แรงอก คือเข้าใจกันจนแบบสุดซึ้งว่า background ของแต่ละคนเป็นยังไง คนนี้รู้สึกยังไงต้องเจอกับอะไร ผมว่า เรื่องนี้คุ้มนะครับ แล้วก็เบาสมองด้วย อยากเชิญชวนทุกคนนะครับ มาดูในโรงภาพยนตร์ไปพร้อมกันนะครับ วันที่ 16 มีนาคมนี้นะครับ ในโรงภาพยนตร์ฝากไว้ด้วยนะครับ รักได้แรงอกครับ
ครับพูดถึงที่ว่าอะไรนะรักไข่นุ้ย
อ๋อโอเคเขาพูดว่าอะไรนะ พี่ลืมละรักไข่นุ้ยรักได้แรงอก วันนี้ในโรงภาพยนตร์
อ่ะ
รักได้แรงอกอ๋อโอเค รักพี่ไข่นุ้ยรักได้แรงอกวันนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ
เอ้ย
<laughs> รักได้แรงออก ฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับแล้วนอกจากเรื่องนี้แล้วมีผลงานอะไรอัปเดต
ครับตอนนี้ผมก็กำลังถ่ายทำทุกอณูฤทัยอยู่ครับทางช่อง 7 HD กด35 ครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เป็นละครแนวพีเรียดครับอาจจะเห็นการแต่งตัวของจิณณ์แปลกใหม่จากที่ละครที่ผ่านมาที่จิณได้เล่นนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ทางช่อง 7 ครับ บ๊ายบาย